ที่จะตั้งใจไปเรียนต่อเหมือนกัน
ครับ
มายังไงฮะกับความเป้าหมายนี้ที่ตั้งใจจะไปเรียนต่อแล้ว
ก็ จริงๆก็น่าจะเป็นช่วงหลังคอนเสิร์ต Double Trouble นี่แหละครับก็น่าจะเตรียมตัวไปแล้วใช่ครับ
ทีนี้ plan มันเป็นยังไงฮะครับ
ก็น่าจะประมาณ
15 ปี
30 กว่าปีครับ ไม่นานไม่นานประมาณ6 ถึง 8 เดือนครับ6 ถึง
นะฮะ
8 เดือนอะไรเงี้ยไม่เกิน
พานี่พาเรียนไปคัดเรียนต่อปริญญาโทอยู่ไหมกิน
ใช่ครับใช่ครับ
สาขาที่เรียนต่อเป็นสาขาไหนอะไรยังไงฮะกิน
ก็เป็นentrepreneurship ครับใช่ผู้ประกอบการ
อ๋อ
เพราะว่าพอเราแบบออกจากนาดาวมาแล้วเราก็เป็นผู้ประกอบการเต็มตัวเราก็เลยต้องไปเสริมความรู้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไปที่อังกฤษครับผมไปอังกฤษใช่ครับ
อันนี้คือดูมหาลัยอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
อ่า
ซึ่งก็คือช่วง8 เดือนนี้ก็คือจะไปไปมาๆ
เคลียร์
ก็ไปไปมามาไปมาๆครับผมก็จริงๆแล้วก็ยังมีงานที่ทำอยู่เรื่อยๆที่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าก็ต้องกลับมารับผิดชอบเป็นช่วงๆแล้วก็หมายถึงว่า
ไปที่
ใน part ของงานอื่นๆอะไรเงี้ยก็ยังจะมีปล่อยไปอยู่เหมือนเดิมคือไทม์ไลน์ก็ยังหมายถึงว่าไทม์ไลน์ปล่อยเพลงอะไรเงี้ย ก็จะพยายามให้เรายังพอทำได้บ้างหรือว่ากลับมาทำงานที่นี่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
คือยังไงก็จะไม่หายหน้า
ก็ พยายามจะไม่หายหน้าครับผมพยายามจะไม่หายหน้า
เออมันยากไหมในการ
ใช่
manage สำหรับการชีวิตทั้งงานทั้งเรื่องเรียนมันต้องไปพร้อมๆกันเลย
ก็ผมว่ามันก็ยากขึ้นแหละยากขึ้นกว่า การที่ไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งเป็นอีกความท้าทายหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งแล้วกันที่เราก็รู้สึกว่าเราตั้งใจมาตลอดว่าเราอยากจะ เรียนปริญญาโทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า <coughs> อยากจะไปเรียนปริญญาโทแล้วก็หมายถึงว่าลองไปเปิดหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยหาแบบ inspiration ใหม่ๆเผื่อว่าเราก็จะได้ไอเดียอะไรมาทำงานของเราตรงนี้ด้วยหรือว่ามุมมองใหม่ๆอะไรเงี้ย
คุณข้างๆยังฮะ
ฮะ
คุยกับคนข้างๆหรือยังครับ
โอ้โหเขารู้มาตั้งนาน
นี่เธอจะไปเหรอเนี่ย
โอ้โห เขารู้นานแล้ว
นี่หนูล้อมหนูรู้พร้อมไม่พี่ทุกคนเลยเนี่ย
ฮะ
โอ้ไม่ทำไมเธอไม่บอกเลยอ่ะ
นี่เธอเล่นละครอีกแล้วเนี่ย เล่นละครอีกแล้วเหรอ ใช
รู้ครับรู้
่
พี่ว่าไงบ้างลูกตอนพี่กิน
รู้มาจริงๆเรื่องนี้มันโอ้โหสักพักใหญ่ๆมาก
เขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอกพี่หนุ่มเขาก็ไล่ผมไปไกลๆเขาจะยิ่งมีความสุขด้วยซ้ำ
เสียใจจะตายเธอไม่อยู่เนี่ยพี่ก็ทำงานแทนได้นะ
เลยเหรอ เลยเหรอ
เสียใจมากพี่ ก็จริงๆรู้มาสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมแล้วก็มันก็เป็น plan มันเป็นจริงๆเรื่องการเรียนต่อปริญญาโทมันเป็น passion ของบิวกินอยู่แล้วครับผมก็ตั้งแต่ที่เรียนตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็พูดตลอดเสมอว่าแบบถ้ามีโอกาสเขาอยากจะไปเรียนต่อเพราะว่าพี่ว่าจริงๆการเรียนสำหรับบิวกินน่ะพี่ว่ามันคือ passion ของเขาเลยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เขาชอบมากๆสิ่งที่เขาอยากจะทำมากๆอย่างเงี้ยครับผมอะไรที่เขาชอบอะไรที่เขารักพี่ก็สนับสนุนอยู่แล้วครับ
ซึ่ง
ฮะ
พีก็เซอร์ไพรส์ก็คือจะบินตามไปด้วย
อ๋อพี่อังกฤษก็แค่ปากซอย
คนละดาวคนละดาว
มันจะไปยากอะไร6-7 ชั่วโมงเองพี่
บินอะไรไปเนี่ย6-7 ชั่วโมง
วีซ่าหนูก็มี
บินยังไงเนี่ย
ไม่ 6-7 ชั่วโมง stop ก่อนเออ
transit
เออ
งั้นแสดงว่ามันเกิดกินปีนี้กินไม่ได้อยู่เมืองไทยสิ
ไม่ได้อยู่ครับได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ อาพีทำยังไงล่ะลูกเซอร์ไพรส์ยังไง
อุ้ย หนูก็มีวีซ่าแล้วอะพี่
มันไม่ได้สำคัญ
แล้วมันจะเรียกเซอร์ไพรส์ได้ไงอะ
กับเขาขนาดเราพี่หนุ่มวันเกิดของผมน่ะ เขาจะมาหรือเปล่า
แต่เรื่องที่สำคัญคือพี่ทำงานแทนได้นะ
<laughs>
รับแทน